เอ้ยเฮ็ดหยังเฮ็ดหยังกินดีพี่น้องพี่น้อง
กลางตัวเดียวว่ามันกินเลยเห็นก้อย
ขอออมสดน้ำนะครับ
ตักให้มันเห็นตอน
อื้อหือหอมทะลุจอพี่น้องเลย ฮะคือของแท้นะครับ
เอาเมียเอาเมียโชคโชค
อ่อมหนูขัวหนูครับ ต้มเอี้ยนนะครับต้มปลาไหลนะครับนะ
หลี เอา พ่อพ่อครับพ่อใส่น้ำจังหน่อย พ่อตัดตอนลงมาได้เออเอา โอ้ยนะครับ เออโอ้ สุดยอด
มาแล้วมาแล้ว
มานะครับ บรรยากาศตอนเที่ยงคืนนิดๆนะครับ
เขาใส่ปืนแก๊ปยิง
รวมกันหลายๆคนดึกๆนะครับโอ้สุดยอดนะครับ
บ่มีกินมือปืนเพราะว่าบ่เสียบ
สวยนะครับ
น้ำกัวก็บ่ใส่
เบิ่งเนี่ยตัวนี้ออนซ่อนแฮะ
นี่กูท่าไปมากวางผมเนาะ
จบไหมเปิดเด้
ผู้อยู่พี่น้องเอ้ยเฮ็ดหยังเฮ็ดหยังกินดีพี่น้องพี่น้อง
กลางตัวเดียว
เมื่อมือนะครับ
บ่ได้ใส่
บ้านนี้ก็
เฮ้ยสี่สิบนี่
ทีมงานเพิ่นนะครับเพิ่นจะพาเฮ็ดหยัง
เบิดจังไดนั่นเด้อ
โอ้
บ่ได้เอาซีนหยังมากินเด้อ
เบิ่งเนี่ยตัวนี้ออนซ่อนแฮะ
บรรยากาศนะครับบรรยากาศอยู่บ้านพันนี้นะครับ กับน้องๆทีมงานเพิ่นนะครับ ก็เลยแวะมากินมากินข้าวนะครับ มากิน ต้มเอี้ยน แล้วก็มากินขอหนูนะครับบรรยากาศนะครับ อ่ะพี่น้อง
พาเทิงกัน
บ่ บ่มันจะกินเลยเห็นก้อยเลย
แบบเครื่องนึกถึงนะครับ
มันใส่
พันนี้นะครับ
ตั้งก้อยตั้งก้อยแทนที่สิได้กินมันได้ยักตาก็บ่ได้
ตับ
เห็นก้อยเล่นแรกก็บ่ได้กิน
มันคือตัว
เสียหาหกร้อย
ใหม่เครื่องนะครับเครื่องเติมน้
อันนี้
ำมาเอายันมาปรุงบัน
เมียนกล้วย
โอ้ยเพิ่นตัวพวกเพิ่นกิน
เอาอยู่อ่ะ
ว้าว
โอ้เฮ็ดจะหักหอมแดงอะไร
ผมเด็ดมาเป็นจุกนะ
อันนี้เป็นขวานเอิ้นว่าอ่อมหรือขวาครับ
ขัวแบบขัวอ้อมนะครับใส่หน่อไม้
อืมขวอ่อมนะครับขวถ้าถ้าว่าขวนี่มันก็ต้องน้ำหน่อยนะครับถ้าอ่อมก็ ก็บ่แม่นตรงนี้นะครับถือว่ากลางๆนะครับ เป็นขัวอ่อมนะครับขัวอ่อมสดน้ำนะครับ
เอาลงก่อน
ไอ้ไอ้ไอ้กับไอ้กันไอ้กับเล่นกัน
ตักให้มันเห็นตอน
ต้มเบือนต้มเอียนเปื่อยๆพี่น้องโอ้
ให้โอกาสอีสานอินเตอร์นะแม่
อ่อมหนูนะครับคือว่าขัวหนูอ่อมนะครับ
แม่ก็ทันโดน
อ้าว
ไอ้ก็เฮ็ด
ใส่ผักแล้วนะครับ
มันจะมีผู้ติดตาม ปลาบืน
ยอดเลยนะครับ
ปลาบืนฝนตกไม่ปลา
อืมหอมทะลุจอไปลองเลย ฮะ เดี๋ยวมาลองชิมกัน
ผู้คนเบืองเสือตัวนี้ว่าขนาดปลาซ้ำเขาจับปลา
เป็นออม
โดด
ออมขัวนะครับใส่ มีหอดหน่อไม้ดองนะครับสูตรนี้ก็บ้วนเคยกันนะครับ
น้องไม่ต้มน้องไม่ต้มครับ
หน่อไม้ต้มบ่
เมียน้องไม่ต้มน้องไม่
หน่อไม้ต้มนะครับ
ถ้าเป็นน้องไม่
คือ
เอาไหมเอาไหมโชคโชค
นะครับ ออมหนูขัวหนูครับ ต้มเอี้ยนนะครับต้มอะไรนะครับนะ สวดตัวเดียวเลยเนาะ
อีสานอินเตอร์แล้วก็
นี่นะครับ
ยังมี
ต้มเปียดปลาไหลนะครับ
เอาจะสวดคือสวดคือเดียวเลยบ่
นะครับอายทวนทวนห่อนห้อนนะครับพี่น้อง
สุดยอดครับมันมีแต่หน้าเลย
มีแต่น้ำตักซ้อนลงมาได้เออเอา โอ้ยนะครับ
อุปัตโท
คักพี่น้องสาซอยกันมานี่ กินน้ำกันนะครับพี่น้อง
เอาอันนี้ที่รถมาอยู่นี่
มาครับ
นี่เป็นไงบรรยากาศ
มันจะคือโอ้ย หัวหนูนะครับ เออ ปวดอีหลี เอา พ่อพ่อครับพ่อใส่น้ำจังหน่อย พ่อบานนี่ เออตักไปอีกถ้วยไหมตักไปอีกถ้วยไหมบานนี่อืมตักขึ้นไปเนี่ยพัก เออโอ้ สุดยอด
ไอ้ทักได้ซ่อนหรอครับ
ได้แล้ว
หนูกินไม่ได้เอี้ยนก็กินไม่ได้
มาเด้อมาเด้อ
นะพี่น้องกินข้าวนำกันนะครับ
กินแซ่บดี
เขารอบเด้อ
ตายบ่ไหว
บรรยากาศแนวนี้บ่หายาก
ว่ากินกับลูกนี้นะโอ้โหไม่
เสียวนี่ตักก็บ่ไปจังเลย ตัวตัวมันบ่ขาดก็บ่ขาดเลยนี่ละเอามาแล้วมาแล้ว
มาครับ บรรยากาศตอนเที่ยงคืนนิดๆนะครับ เดี๋ยวพอดีนะครับ
นี่ดวดบอลพัด ฝีมือพัดนี่
ไม่เสียไปเลยหัวหนู ต้มเย็นนะครับ ว่าต้องบรรยายนะครับ พี่น้อง
ปลาไหลนะหาผู้คนได้เป็นคนจับ
บอกแล้ว
โอ้ยหนูหมูขนาดเจ้าหมูหล่อหมูมึงนี่เนาะ
ก็ตัดไปเลย
หัวกว่าจะยิงหนูไอ้กูก็ได้กูก็เอามาอย่างคักเนาะไปได้ฮอดปืนมา เลื่อนกันแล้วหรอร่างเราเดี๋ยวจะไปขึ้นเลื่อน
ระวังของได้แบบว่า
มันวนมาสมัยสมัยไอ้วะ รู้สึกว่าสมัยไอ้วะ
เอาเลยพี่น้องบรรยากาศ
ตะกี้เขาใจปืนแก๊ปยิง
รวมกันหลายๆคนเด็กๆนะครับโอ้สุดยอดนะครับ
บ่มีกินมือปืนเพราะว่าบ่เสียบ
สวยนะครับ
น้ำกัวเขาไม่ใส่มือกันนะ
ข้าวลงบอกรสชาติ
ใส่ยังเกียง
รสชาติชิมชิมบอกรสชาติ
แซ่บครับพี่น้องครับง่ายเลยครับมากินน้ำกันครับพี่น้อง หาว่าอะไรอีกแล้วครับพี่น้องไตอีกสั้นนี่ก็ได้มันแซ่บครับ
น้องว่าบ่แซ่บนี่นะ
มันแซ่บมันเป็นใจพันมันเหรอครับ
เออ
ตำแป้งเขา
อืมบรรยากาศนะครับ
ตาห้าบ่วง บ่เป็นไรอยู่
นะพี่น้องนะครับมากินของมื้อนี้กับบ้านพานนี้นะครับ เดี๋ยวมื้อหน้าเขาจะพาไปออกไม้นะครับช่วงนี้มันล่มนะครับเลยบ่ค่อยได้ออกไม้เลยมาเฮ็ดแนวอยู่แนวกินกัน เดี๋ยวคลิปหน้าเขาจะพาไปใส่เดี๋ยวค่อยไปติดตามกันนะครับกับผมนักกีเด็กบ้านนอกสวัสดีครับ